สั่งจิตตั้งต้นในแต่ละวันก่อนพบเรื่องราวประจำวัน ตื่นนอนตอนเช้า จงทำแบบนี้ จงตั้งใจมีความสงบสุข ทันทีหลังจากที่เราตื่นนอน สมองของเราจะอยู่ในคลื่นความถี่ที่เรียกว่า ทีต้า เป็นคลื่นความถี่ของสมอง ที่เกี่ยวข้องกับการเขียนโปรแกรมอย่างรวดเร็ว และการสะกดจิตเราควรเข้าถึงสถานะนี้ทันทีหลังจากตื่นนอน และเวลาก่อนนอน นี่เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะพูดซ้ำ พูดหรือฟังคำยืนยัน โดยตั้งใจที่จะตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด จิตใต้สำนึกมีพลังมากที่สุดตอนนอนและตอนตื่นนอน และในระหว่างวัน ในเวลากลางวัน จิตสำนึกจะทำงาน และจิตใต้สำนึกมีพลังอ่อน จึงไม่ควรตั้งโปรแกรมสิ่งใดให้สูญเปล่า สิ่งเดียวที่จะทำให้มนุษย์สงบสุข นั่นก็คือการกลับเข้ามาหาตัวเอง ถึงเวลาที่คุณควรสวดมนต์และเจริญปัญญาอย่างจริงจัง การหาคอร์สเข้าเรียน ถ้าเรามัวแต่วิ่งตามหาความเชื่อจากคนอื่น คุณจะพลาดในการนำสติและปัญญาของคุณกลับมานำใช้ แม้แต่สวรรค์ชั้นพรหมก็ยังไม่พ้นทุกข์ โชคดีที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทในการใช้ชีวิตในทุกวัน กฎแห่งการเติบโต การเติบโตของเราอยู่เหนือสถานการณ์ใดๆ สิ่งใดที่เราควบคุมได้ก็คือ สิ่งเดียวที่เราควบคุมตัวเอง การกระทำที่ตามมาหรือไม่กระทำก็ตาม ของแรงจูงใจจะทำให้เกิดสถานการณ์เชิงบวกหรือเชิงลบในชีวิตของเรา การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ในใจของเราเอง ขอน้อมคำสอนของหลวงปู่แสงยานวโร ขุนพลต้นธรรมลำน้ำโขง ยอมเป็นเหยื่อล่อปลา เป็นปัญญาของอริยะ ไม่ตอบโต้มิใช่ยอมแพ้ แต่ต้องการเอาชนะกิเลสในใจของตนเอง เมื่อเราถึงบ้านแล้ว เราหันมองไปข้างหลัง เราอยากกินนู่นอยากกินนี่มากกว่าการไขว่คว้าในสิ่งที่ไม่รู้ หมายถึงมีความรู้สึกตัวอยู่ในปัจจุบันขณะ ความเชื่อไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น พฤติกรรมของคุณทำให้คุณเป็นสิ่งที่คุณเชื่อ แม้ว่าเราจะมีจิตวิญญาณและตระหนักรู้เพียงใดก็ไร้ประโยชน์ หากเราไม่ประพฤติในระดับของจิตสำนึกที่เราอ้างว่าเรามี คำพูดไม่ได้พิสูจน์อะไร พฤติกรรมที่มีต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เป็นตัวชี้วัดคำพูดอันสูงสุดของคุณ สิ่งที่ครูมักจะย้ำเตือนศิษย์เสมอเกี่ยวกับมารยาทและอารมณ์เมื่อเราอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ เรามักเผลอตัวเมื่อครูบาอาจารย์ท่านเมตตา ครูท่านสอนจิตตนเอง กระทั่งเห็นนิสัยและพฤติกรรมของจิตที่มันลึกลับซับซ้อน เชื่อถือไม่ได้ และเมื่อครูเห็นการกระทำของศิษย์ที่หยาบกระด้าง ครูมักจะชี้ตรงให้เห็นโทษของมัน และครูก็จะย้ำเตือนเสมอว่าอย่าไปทำเช่นนี้กับครูบาอาจารย์ท่านใด ให้ทำกับครูผู้มีความเมตตาแต่เพียงผู้เดียว ครูบอกเสมอว่าไม่ชอบครูก็ไม่เป็นไร แต่อย่าไปทำลายจิตใจของผู้อื่น อันนี้คือคำสอนของแม่ครูน้อยนะคะ ศิลปะจึงหมายถึงการคิดเป็น พูดเป็น และทำเป็น องค์ประกอบของศิลปะ สิ่งที่ทำแล้วจัดว่าเป็นศิลปะต้องประกอบไปด้วยองค์ 6 ดังนี้ 1. ทำด้วยความประณีต 2. ทำให้สิ่งของต่างๆมีคุณค่าสูงขึ้น 3. ทำแล้วส่งเสริมให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ 4. ทำแล้วไม่ทำให้กามกำเริบ 5. ทำแล้วไม่ทำให้ความคิดพยาบาทกำเริบ 6. ทำแล้วไม่ทำให้ความคิดเบียดเบียนกำเริบ คุณสมบัติของผู้สามารถมีศิลปะ 1. ต้องมีศรัทธา มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่จะทำว่าเป็นสิ่งที่ดีจริง มีประโยชน์จริง มีใจรักที่จะทำ และตั้งใจมั่นว่าจะต้องทำให้เสร็จสิ้น 2. ต้องไม่เป็นคนขี้โรค รู้จักระวังรักษาสุขภาพของตัวเอง 3. ต้องไม่เป็นคนขี้โม้ขี้คุย คนโอ้อวด ไม่มีใครอยากสอน ไม่มีใครอยากแนะนำ คนพวกนี้มัวแต่อวดโอ้ มัวแต่คุย จนไม่มีเวลาฝึกฝนฝีมือ 4. ต้องไม่เป็นคนขี้เกียจ มีความมานะ ภาคเพียร อดทน 5. ต้องเป็นคนมีปัญญา รู้จักพินิจพิจารณา ช่างสังเกต วิธีฝึกตนให้มีศิลปะ 1. ฝึกตัวเองให้เป็นคนช่างสังเกต รู้จักหาจุดเด่นของสิ่งรอบตัว 2. ตั้งใจทำงานทุกอย่างที่มาถึงตนให้ดีที่สุด อย่าดูถูกหรือเกี่ยงงาน 3. ตั้งใจทำงานด้วยความประณีตละเอียดละออ 4. ตั้งใจปรับปรุงงานให้ดีขึ้นเสมอ ไม่ทำอะไรอย่างชุ่ยๆ ขอไปที 5. หมั่นใกล้ชิดกับผู้ที่มีศิลปะอย่างแท้จริงในสายงานนั้นๆ 6. ฝึกสมาธิอยู่เสมอ เพื่อให้ใจสงบ ผ่องใส เกิดปัญญา ที่จะฝึกและปรับปรุงตนเองให้มีคุณสมบัติของผู้มีศิลปะได้ ข้อเตือนใจ อย่าเอามัวแต่จับผิดผู้อื่น ไม่เช่นนั้นตัวเราจะกลายเป็นศิลปินนักติ คือดีแต่ติผลงานของผู้อื่นเรื่อยไป ติคนอื่นไว้มาก เลยไม่กล้าแสดงฝีมือ เพราะกลัวคนอื่นจะติเอาบ้าง สุดท้ายเลยกลายเป็นคนไม่มีผลงาน ทำอะไรไม่เป็น อานิสงส์ของการมีศิลปะ 1. ทำให้มีความสามารถโดดเด่นกว่าผู้อื่น 2. ทำให้สามารถเลี้ยงตัวได้ 3. ทำให้เป็นคนฉลาดช่างสังเกต มีไหวพริบปฏิภาณดี 4. ทำให้เป็นคนมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ 5. ทำให้ได้รับความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า 6. ทำให้โลกเจริญรุ่งเรืองทั้งในด้านวัตถุและทางด้านจิตใจ ศิลปะแม้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ยังคงมีประโยชน์และสำเร็จได้ ปอปลาว่องไวว่ายติดเน็ต เพราะไม่เข็ดการกระทำนำสงสัย ลัดขั้นตอน ความแตกแยก แหกจิตใจ เคยกินได้ใครเป็นเหยื่อ เกื้อปราณี ไร้เมตตากรุณาศรัทธาจิต ตั้งความคิดขอบเขต เหตุไฉน เห็นทีทำลายล้างขาดจิตใจ ใคร่ครวญไว้ให้ดีก่อนตีตรวน ขอนอบน้อมหลวงปู่แสงยานวโร ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ยเดอะแองเจิ้ล The Angel Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ